สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องบุญเมืองสารางาม วันนี้เราไปเกี่ยวหญ้ามา รู้ไหมผมเจออะไรมาบ้างวันนี้ โอ้โห อย่างซวยเลยครับวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราดูกันว่าผมซวยอะไรกัน นี่ก็คือหญ้าที่ผมเกี่ยวมา ดูความซวยวันนี้ ยางระเบิดครับผม โอ้โห อย่างซวยเลย บดมาตั้งแต่ที่เกี่ยวหญ้า มาอย่างไกลเลยครับวันนี้ โอ้โห สุดยอด ทุ่มเทมาก <laughs> แม่น้ำเมยก็ยังไม่ได้กินหญ้าเลยครับวันนี้ 10:02แล้วครับ ผมยังไม่ได้กลับไปเลย นี่รอบที่2โอเค เดี๋ยวเราไปตอนปะยางกันก่อน โอเคครับ นี่เราก็เอารถมาจอดไว้นี่ก่อน พอดีว่าเกี่ยวหญ้าเยอะมากวันนี้ รถเลยยางแตกได้ นี่ครับ เราก็เอามาไว้ในสวนแล้ว แต่เรายังไม่ได้เอาไปให้แม่น้ำเมย เพราะว่าแม่น้ำเมยอยู่ในป่า ผมยังไม่ได้เอาขึ้นมาเลยครับ 10:02กว่าแล้ว รถก็ยางรั่ว เดี๋ยวผมจะเอารถไปซ่อมก่อน เดี๋ยวก็กลับมาแม่น้ำเมย ก่อนจะซ่อมเสร็จก็ประมาณ20กว่านาทีนี่แหละครับ เราดูบรรยากาศยามเช้าวันนี้ อยู่หลังสวนครับ ไม่ได้อยู่หน้าสวนนี่ครับ สุดยอดเลยวันนี้ เจอทั้งงู เจอทั้งตัวเงินตัวทอง รถก็มายางรั่วอีก สุดยอดเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปซ่อมรถกันเนาะ โอเคครับ โอเคครับ เราก็ถอนยางเกือบเสร็จกันแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเอายางในออกกัน อยู่ไหนนอ ยางในอยู่ไหนนอ ครับ นี่ครับ ยางในเจอแล้ว โอ้รู้สึกเหมือนยางในจะติดนะครับ เดี๋ยวเรางัดออกหมดเลย นี่ก็น่าจะเป็นยางในโอ้โห เจอแล้วครับ โอ้แน่นมาก โอเค เดี๋ยวเราตัดตอนที่ผมทำเสร็จเลย โอเคครับ แล้วก็ใส่เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวไปสูบลมครับ มาลุ้นกันซิว่ายางจะรั่วไหมจะรั่วไหมเนาะลุ้นไปพร้อมกันนะครับ สรุปคือไม่รั่วครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเค ตัดต่อไปกัน โอเคครับเราก็ ซ่อมรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาเอาแม่น้ำเมยขึ้นข้างบนกันเลย โหอย่างเหนื่อยครับวันนี้ ทั้งร้อนทั้งแดด ลมก็ไม่มีครับวันนี้ ร้อนเป็นพิเศษ ดูครับแม่น้ำเมยโอ้โหดูแม่น้ำเมยผอมเลย นี่ก็ประมาณเที่ยง10 กว่านาทีแล้วครับ แต่แม่นกแก้วขึ้นไปก่อนหน้าแล้ว ครับผมโอเคเดี๋ยวเราพาแม่น้ำเมยไปอาบน้ำกันโอเค let's go ไปยาวๆครับ อันนี้ เส้นทางใหม่ครับ ตอนแรกจะเดินจากฝั่งนู้น นี่ผมเปลี่ยนเส้นทางใหม่ เปลี่ยนเดินเส้นทางนี้ นี่เดินง่ายกว่า แม่น้ำเมยก็เดินไม่ค่อยโยกเยกด้วย เดินง่ายกันทั้งสองฝ่าย โอเคยาวๆครับนี่ครับ วันนี้ไม่มีลมเลยครับผม แดดเปรี้ยงๆเลยครับ สุดยอดเลยเกี่ยวหญ้าตากแดดก็อย่างร้อนเลยอย่างมัน ใครอยากลดหุ่นก็ มาหาผมได้นะเดี๋ยวผมพาไปเกี่ยวหญ้ากัน <laughs> โอเค ไป กันเลยโอเคครับ โอเคไปเจอกันข้างบนเลยครับผม โอเคครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อย ได้กินหญ้าแล้ว โอเคเราไปอัปเดตหางแม่น้ำเมยกันว่าเป็นไงบ้าง ไปดูหางสิทายาไปแล้วครับ ทายาหมดแล้ว ดูหางกัน ทายาเรียบร้อยอันนี้ ยาแดงนะครับ อย่าตกใจนะอันนี้คือยาแดง ครับผม ไป รอบๆประมาณนี้ นี่แหละครับหญ้า ที่เกี่ยวมายังไม่ถึงชั่วโมงเลยจะหมดรถแล้ว
เอายาเข้ามาบ่
ฮะ
เอายาเข้ามา
บ่ได้แล้วครับ
นั่นก็คือเอา
นี่ครับหญ้าที่เหลือ แค่นี้แหละ โอเคเราเช็คลมก่อนลมมีไหม โอเค ได้อยู่
เออกินมันก็หายอัน
นี่แหละครับ บรรยากาศยามบ่าย
แต่ยา
นี่ก็บ่ายกว่าแล้วครับ อารมณ์ดีเหลือเกินตัวนี้ โอเค ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับที่รับชม